การคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับรางวัลคุรุสภา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์ศักดาชัยภัย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ดอกเตอร์ศักดาชัยภัย สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต สถาบันราชภัฏเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ระดับปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนภักดีชุมพลวิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต ยี่สิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น จนถึงปัจจุบัน การปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ดอกเตอร์ศักดาชัยภัย เป็นผู้ปฏิบัติตามระเบียบวินัยและกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ จรรยาบรรณวิชาชีพ พร้อมทั้งเสริมสร้างวินัยแก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในหน่วยงาน เป็นแบบอย่างที่ดี ไม่เคยต้องโทษทางวินัย ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการองค์กร อีกทั้งยังยึดมั่นและรักษาผลประโยชน์ของทางราชการอย่างสูงสุด ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต และเชื่อมโยงสู่นโยบายในการบริหาร เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง มีการประสานสัมพันธ์ และให้บริการด้วยความเสมอภาคอย่างเป็นธรรม พร้อมทั้งสร้างความสามัคคี ในที่ทำงานและชุมชน เปิดโอกาสให้ทุกคนร่วมแสดงความคิดเห็น ยอมรับและฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างเป็นธรรม และเท่าเทียม สร้างศรัทธาและความเชื่อถือ เพื่อเกิดความเชื่อมั่นกับผู้ใต้บังคับบัญชา แนะนำให้คำปรึกษา และบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ศึกษาวิถีชีวิต ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเป็นฐาน ในการพัฒนานวัตกรรมการบริหารการศึกษา เพื่อสร้างความยั่งยืน มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล แก่ราชการสูงสุด จนได้รับการยอมรับปรากฏเป็นผลงานเชิงประจักษ์ เช่น รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับประเทศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับคัดเลือกเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบห้า รางวัลผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ด้านทำคุณประโยชน์ต่อมัธยมศึกษาไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับการพัฒนา โครงการพัฒนานักบริหารระดับสูง กระทรวงศึกษาธิการ นบส สทรุ่นที่ สิบสี่ ได้รับรางวัลผู้บริหารการศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู จังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ หกสิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา และผู้บริหารการศึกษาระดับจังหวัด ตามโครงการรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นต่อการพัฒนากิจกรรมลูกเสือของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทผู้ให้การสนับสนุน ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ เครื่องหมายลูกเสือเสมาเชิดชูเกียรติ
การพัฒนาองค์กรหรือหน่วยงานทางการศึกษา ให้ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้บริหารการศึกษาจะต้องมีองค์ความรู้ที่ถูกต้องแม่นยำสามารถนำมาปฏิบัติได้จริง ทั้งนี้จะต้องพิจารณาให้สอดคล้องกับบริบทของสังคม การเปลี่ยนแปลงของโลกและความเป็นไทยนำมาวิเคราะห์สังเคราะห์ ออกแบบวิธีปฏิบัติ และจัดการเรียนรู้อย่างมืออาชีพ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เติบโต และเป็นความงดงามทางการศึกษาต่อไป
นวัตกรรม แนวทางและกลยุทธ์ ที่ใช้ในการขับเคลื่อนเพื่อให้บรรลุเป้าประสงค์ ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรแห่งนวัตกรรม นำคุณภาพการศึกษา พัฒนาการเรียนรู้สู่อาชีพ ดอกเตอร์ศักดาชัยไพ ได้นำรูปแบบการเป็นองค์กรชั้นนำในการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ด้วยนวัตกรรม เสี่ยว Smart Plus Model สู่การปฏิบัติ โดยพัฒนาแนวคิดจากนวัตกรรม เสี่ยวโมเดล และเสี่ยว Smart Model ต่อยอดมาเป็นเสี่ยว Smart Plus Model สร้างความเข้าใจ ให้ทุกคนในองค์กรมีความเชื่อ และมองเห็นภาพความสำเร็จร่วมกัน ตลอดทั้งเข้าใจความหมายของเสี่ยว ที่ประกอบด้วย สี่ องค์ประกอบหลัก คือ หนึ่ง S Sufficiency Economy Philosophy คือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง I Involvement คือการมีส่วนร่วม สาม A Achievement คือการมุ่งผลสัมฤทธิ์ และ สี่ O Organization คือการจัดองค์กร ทั้งนี้การดำเนินงานด้วย Smart ซึ่งมีความหมายว่าเป็นผู้ดี เก่ง ทรงภูมิธรรม มีคุณธรรมจริยธรรมที่งดงาม มี ห้า องค์ประกอบหลัก คือ หนึ่ง S Standard มีมาตรฐาน สอง M Moral มีคุณธรรม สาม A Attainment นำคุณภาพ สี่ R Resilient มีภูมิคุ้มกัน และ ห้า T Technology รู้เท่าทันเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างรอบด้าน ส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัด จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ ใช้โรงเรียนเป็นฐาน ตามแนวทางอาชีวนวัตวิถี ผสมผสานทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ สมรรถนะของผู้เรียน ควบคู่กับการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้ผู้เรียนได้แสดงออกตามศักยภาพ เห็นคุณค่าของตนเอง และได้รับการพัฒนาความแตกต่างรายบุคคล สอดคล้องกับการพัฒนาผู้เรียนตามพหุปัญญา สู่การขับเคลื่อนนโยบายในสถานศึกษา สี่ ด้าน ได้แก่ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ มีผลการดำเนินการเชิงประจักษ์ ตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น เจ็ด จุดเน้น โดยดำเนินงานขับเคลื่อนตามจุดเน้น เจ็ด ด้านได้แก่ หนึ่ง ด้านการประกันคุณภาพ ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา ขับเคลื่อนประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพ ส่งผลให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา มีผลการประเมินทั้ง สาม มาตรฐาน ได้แก่ มาตรฐานคุณภาพผู้เรียน ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ และด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีโรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล จำนวน สามสิบสี่ โรงเรียน ผ่านการประเมินตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพ โอ เบค คิว เอ จำนวน สิบเก้า โรงเรียน ผ่านการประเมินระดับ เอส ซี คิว เอ จำนวน สิบสี่ โรงเรียน และมีสถานศึกษาในสังกัดได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษ แห่งสพฐ โอ เบค Special ทั้งระดับ หนึ่ง ดาว ระดับ สอง ดาว และระดับ สาม ดาว สอง ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มุ่งพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความหลากหลาย สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ส่งเสริมให้สถานศึกษาเปิดแผนการเรียนที่ตรงตามความถนัด ความสนใจ พหุปัญญาของผู้เรียน และความต้องการของตลาด เน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียน ให้พร้อมก้าวสู่โลกของอาชีพ เชื่อมโยงบริบทท้องถิ่น หล่อหลอมภูมิปัญญา ต่อยอดสู่การสร้างสรรค์เชิงพาณิชย์ เสริมสร้างให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความเป็นพลเมือง พลโลก บนวิถีประชาธิปไตย สาม ด้านโอกาส ความเสมอภาคและความเท่าเทียม การเข้าถึงบริการทางการศึกษา ดำเนินการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ สร้างโอกาสทางการศึกษาด้วยโครงการ พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง สพม.ขอนแก่น Zero Dropout มีนวัตกรรมพร้อมกอดเสี่ยวฮัก พลัสโมเดล ซึ่งเป็นนวัตกรรมต้นแบบระดับประเทศ ในด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาภาวะซึมเศร้า พลิกโฉมห้องพยาบาลทั้ง แปดสิบสี่ โรงเรียน เป็นศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยและบริหารสถานการณ์ที่สามารถป้องกันแก้ไขปัญหา และเผชิญสถานการณ์ความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษาทุกด้านแบบเรียลไทม์ จัดตั้งศูนย์เสี่ยวแคร์ นิวส์เซ็นเตอร์ ที่สามารถรายงานได้ทันเวลา บริหารสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความร่วมมือกับโรงพยาบาลขอนแก่น ร่วมทำวิจัยและพัฒนาหลักสูตรฉุกเฉินการแพทย์ มอบอุปกรณ์ให้กับโรงเรียนในสังกัดทุกโรงเรียน นำไปใช้จัดกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกัน และฝึกให้นักเรียนมีทักษะการปฐมพยาบาล ช่วยฟื้นคืนชีพ ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาระดับยอดเยี่ยม สี่ ด้านทักษะภาษา มุ่งเน้นให้เกิดการเรียนรู้ด้านภาษาอย่างหลากหลาย ส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภาษาที่สอง และภาษาที่สาม ตามความพร้อมของสถานศึกษา พัฒนาการเรียนการสอนภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน ภาษาสเปน และภาษาเวียดนาม มีแผนการเรียนหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นในการเรียนรู้ จัดตั้งศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคล เพื่อความเป็นเลิศ เอส ซี อี ซี เพื่อเป็นฐานในการส่งเสริมผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีทักษะตามกรอบ สมรรถนะทางภาษา ซี อี เอฟ อาร์ ห้า ด้านทักษะเทคโนโลยีดิจิทัล พัฒนาศักยภาพทักษะด้านดิจิทัลของศึกษานิเทศ ครูผู้สอน และบุคลากรทางการศึกษา ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนรูปแบบดิจิทัลคอนเทนต์ พัฒนาสื่อ นวัตกรรมการนิเทศ และการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ พัฒนาห้องเรียนดิจิทัล ห้องเรียนไฮบริด Smart Classroom และการจัดการเรียนการสอน coding ส่งผลให้นักเรียนในสังกัดได้รับการส่งเสริมพัฒนาทักษะดิจิทัล การเรียนรู้หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ได้รับรางวัลทั้งในระดับชาติและนานาชาติ หก ด้านทักษะอาชีวนวัตวิถี มุ่งพัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ พัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง ตามแนวทาง โอ อี ซี ดี พัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะ หลักสูตรท้องถิ่น หลักสูตรส่งเสริมอาชีพระยะสั้น การจัดการเรียนการสอนทวิศึกษา การเรียนสะสมหน่วยกิต เครดิตแบงก์ และการเรียนรู้สู่ผู้ประกอบการ ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถสร้างนวัตกรรม ใช้กระบวนการวางแผน การคิด การแก้ปัญหา การสร้างสรรค์ออกแบบพัฒนา ต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น เกิดเป็นอาชีพ สร้างรายได้ระหว่างเรียน เจ็ด ด้านองค์กรภควันตภาพวิถี มุ่งเน้นการบริหารจัดการองค์กรสู่ความเป็นเลิศในทุกมิติ พัฒนาการให้บริการแบบ One Stop Service คล่องตัว สะดวก รวดเร็ว ผู้รับบริการมีความพึงพอใจ พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือให้สถานศึกษาสามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัลไปใช้ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด มีระบบการสื่อสารดิจิทัลในองค์กร พัฒนาระบบฐานข้อมูลอัจฉริยะในรูปแบบดิจิทัลแพลตฟอร์ม ที่ใช้เป็นแหล่งข้อมูลสารสนเทศที่หลากหลาย บริหารทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ปรับโครงสร้างการบริหารองค์กรที่ยืดหยุ่น สอดคล้องกับบริบทเชิงพื้นที่
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นได้นำนวัตกรรมเสี่ยว Smart Plus Model มาใช้ในการบริหารจัดการในทุกมิติครบวงรอบ สอง ปีการศึกษา ส่งผลเชิงประจักษ์ต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในสังกัดของสพมขอนแก่นในวันนี้ได้เรียนรู้อย่างมีความสุขได้รับการส่งเสริมพัฒนาตามพหุปัญญาตามความถนัดความสนใจและความแตกต่างของผู้เรียนรายบุคคลมีทักษะชีวิตมีทักษะการทำงานและทักษะผู้ประกอบการตามแนวทางอาชีวนวัตวิถี สามารถเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพและเอาตัวรอดอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ด้วยปณิธานที่มุ่งมั่น สร้างสรรค์การศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน ดอกเตอร์ศักดาชัยภัย ยังคงขับเคลื่อนการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น อย่างเต็มกำลังความสามารถ และพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อเสริมสร้างความเป็นมืออาชีพ ให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดทั้งเป็นแบบอย่างที่งดงาม และเป็นแรงบันดาลใจของผู้บริหาร ครู นักเรียน ได้ก้าวเดินทางวิถีแห่งปัญญา ที่จะนำพาก้าวสู่สังคมแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืนสืบไป